ครับผมสวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิคสุรินทร์อยู่นะครับ วันนี้มี power amp มานำเสนอสามแท่นนะครับ มี power amp มานำเสนอสามแท่นนะครับ เริ่มที่แท่นล่างสุดนะครับ Microtech นะครับ Microtech สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ Microtech สี่แปดศูนย์ศูนย์ สวยๆใหม่ๆเลยนะครับแท่นนี้ ราคาอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน นะครับแท่นนี้ Microtech สี่ Channel นะครับ Microtech สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ อ่าแท่นที่สองนะครับแท่นที่สอง เอฟ เอ เอฟ เอ เอ็กซ์ ดี ห้าพัน นะครับ เอฟ เอ เอ็กซ์ ดี ห้าพัน แท่นนี้ก็สวยๆอยู่นะครับสวยๆสภาพสวยๆเลยนะครับแท่นนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแท่นนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เอฟ เอ เอ็กซ์ ดี ห้าพัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่าแท่นที่สามนะครับแท่นที่สาม VOK VOK V เจ็ดจุดห้า วี เจ็ดจุดห้า นี่แท่นเล็กๆแต่แรงนะครับแท่นเล็กๆแต่แรง แท่นนี้ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆเดิมๆเหมือนกันนะครับ VOK วี เจ็ดจุดห้า แรงๆเลยนะครับแท่นนี้ตัวเล็กแต่แรงครับ ราคา หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ท่านใดสนใจแท่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสวยๆเดิมๆทั้งสามแท่นนะครับ มี Microtech Microtech MT สี่แปดศูนย์ศูนย์ เอฟ เอ เอ็กซ์ ดี ห้าพัน VOK วี เจ็ดจุดห้า ท่านใดสนใจแท่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ หรือว่าจะแลกจะเทิร์น จะซื้อจะขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ หรือจะแชทไปที่เฟซผมก็ได้นะครับชัยนรงค์คงจันทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ ชัยนรงค์คงจันทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ แชทเข้าไปทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะครับหรือจะโทรที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ อขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ